มึง มื้อนี้ มื้อนี้ต้มผักขี้เหล็ก ต้มน้ำเดียวพี่น้อง ทุกเทื่อต้มสองน้ำ มันจืด อยากมีขมติดนิดๆ อืม อืม ผักขา เสร็จปุ๊บปรุงปั๊บ อืม ก็สิบ่อยากกินเม็ดมันปานใดมันแก่ แต่ว่า จะบอกว่ามันกรอบด้วยพี่น้อง ดูสิ ใส่กับผักเสี้ยน อืม ค่ะกำลังสมพอดีพี่น้องจ๋า สมผักเสี้ยนจิ้มแจ่วพริกแห้ง เข้ากันคัก อืม